ตอนนั้นน่ะผมเห็นแค่ Rage Against กับ Arctic Monkey ก็ซื้อตั๋ว สาม วันเลยฮะ เกิดเหตุไม่คาดฝัน ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วงานน่ะก็เปลี่ยน headline มันทำลายความรู้สึกผมพอสมควร เสียดายว่าเขาไม่น่าไปพูดถึง Rage Against the Machine แบบนั้นเลยอะคือแบบใครจะไปอยากดูวงร็อกจาก generation ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ คือพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไป festival ที่ชื่อ leedsfestival เลยคิดว่าจะมาพูดถึงเรื่อง festival นี้ให้ฟังซะหน่อยสำหรับคนที่ชอบดนตรีแล้วเนี่ยฮะเลยคิดว่า bucketlist ที่ทุกๆคนแบบใฝ่ฝันอยากมาเที่ยวสักครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็น glastonbury เนาะซึ่งผมเองอ่ะก็เป็นหนึ่งในนั้น คือย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะผม ได้มีโอกาสมาอังกฤษครั้งแรก ก็เลยเลือกสล็อตเวลาที่มันอยู่ในช่วง glastonbury ซึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะวันที่ผมจะต้องจองตั๋วเนี่ยครับ มันน่าจะประมาณแบบ หกเจ็ด นาทีอ่ะ คือผมยังไม่ทันจะเข้าเว็บได้เลย refresh เว็บอยู่อย่างนั้นน่ะ พอเข้าได้ปุ๊บก็คือมันโซเอาหมดแล้ว ก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายมาที่ Reading แทน เพราะว่าตอนนั้นดูในแผนที่มันดูแล้วมันแบบมันใกล้กับลอนดอนอะไรเงี้ย แล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยบรรยากาศมันก็คงแบบ คล้ายๆกันแหละมั้ง เพราะมันก็อังกฤษเหมือนกันน่ะ ต่อให้มันจะเล็กกว่าก็ไม่เป็นไรหรอก คือถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศเนี่ยมันก็จะมีให้ดูใน YouTube อะไรเงี้ย น่าจะมีเยอะแยะอยู่ ส่วนถ้าเป็นหนังเนี่ยแนะนำให้ไปดูเรื่อง You in Stitch อันนี้มันจะเป็นที่ T in the Park ที่จัดที่สกอตแลนด์บรรยากาศไม่ต่างกันมากฮะ แล้วก็หนังก็แบบดีมากเลยผมผมชอบเรื่องนี้มาก เดี๋ยวว่าจะหาเวลาย้อนกลับไปดูอีกเหมือนกัน แล้วก็ Reading เกี่ยวอะไรกับ Leeds คืองี้ฮะไอไอไอสองงานเนี้ยมันเป็นงานเดียวกันแต่จัดกันคนละที่ line up เดียวกันแต่สลับวันกัน คือถ้านึกเร็วๆก็คล้ายๆกับ summersonic ที่เขามีที่โตเกียวกับโอซาก้าแบบนั้นเลยฮะ แต่ที่เนี่ยจะมี สาม วัน ปีนั้นนะครับ headline เป็น Muse Kasabian แล้วก็ Eminem แล้วก็จะมีพวก line up รองๆมาอย่าง Liam Gallagher Two Door Cinema Club Korn Haim Blossoms Tom Misch แล้วก็อีกเยอะมาก Architect อะไรโอ้เยอะมากจริง แล้วก็ปีนั้นก็จะมีแบบ Muse ก็จะมี เซอร์ไพรส์โดยการเชิญ Brian Johnson จาก เอ ซี ดี ซี มาแจมในเพลง Black in Black คือถ้าใครที่ดูโชว์ของ Muse บ่อยๆเนี่ยครับ หรือดูใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่า Muse อะชอบเอาเพลง Back in Black เนี่ยมาเล่นในโชว์บ่อยๆ ในในแบบการแจมกันช่วงปิดโชว์อะไรอย่างเงี้ยครับ ปีนั้นน่ะเขาก็เลยเชิญเจ้าตัวมาร้องเองเลยแบบโหเป็น moment ที่แบบสุดยอดมาก แล้วผมตอนนั้นผมได้อยู่หน้าๆเลยอ่ะโหมันมาก ส่วนปีนี้ครับเขาประกาศมาว่าเป็น Dave Rage Against the Machine แล้วก็ Arctic Monkey กับอีกหลายๆวงอย่าง เอ่อ Bring Me The Horizon Wolf Alice Fontaines ดี ซี Pale Wave Willow อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นน่ะผมเห็นแค่ Rage Against กับ Arctic Monkey ก็ซื้อตั๋ว สาม วันเลยฮะไม่ไม่ไม่ต้องคิดเยอะเลย แล้วก็ก่อนหน้านี้มันเป็นช่วงแบบ pandemic เนาะ พวก festival คอนเสิร์ตอะไรก็แบบยกเลิกกันไปกันหมด งดไปกันหมดอะไรเงี้ย ปีนี้มันเหมือนเป็นการกลับมาครั้งแรกผมเลยรีบจอง เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะโซเอาซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็โซเอาจริง ๆ ครับ วันแรกอะโซเอาก่อนเลยคือ Arctic Monkey วันนั้นโซเอาเลยเพราะว่าจริง ๆ แล้ว headline มันน่าดูมาก มันมีทั้ง Arctic Monkey Bring Me To The Horizon แล้วก็ Fontaines ดี ซี The Sherlocks อะไรอย่างเงี้ยฮะ คือวันนั้นน่ะน่าจะเป็นวันที่แบบเดือดมากอะ่ะ ก็นั่นแหละฮะ วันนั้นก็โซเอาไปก่อนเลย แล้วหลังจากนั้นไม่นานตั๋ว สาม วันก็โซเอาแล้วเมื่อไม่นานมาเนี่ยครับก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเอ่อ Rage Against the Machine ประกาศยกเลิกทัวร์ทั้งหมดใน ยู เค แล้วก็ อี ยู ด้วยเหตุผลทางสุขภาพ เขาบอกว่าหมอบอกว่าแซกต้องกลับไปรักษาตัวอะไรก็ไม่รู้แหละเออซึ่งคนก็แบบ fail กันมากแบบ สองสาม วันนะครับ คนก็แบบเข้าไปคอมเมนต์ถามในเพจว่าแบบเอ้ยแล้วมันยังไงแล้วมันยังไง ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วงานน่ะก็เปลี่ยน headline ของ วันศุกร์พรุ่งนี้นะฮะเป็น the nineteen seventy-five แทน ซึ่งมันทำลายความรู้สึกผมพอสมควร ในใน Facebook กับ ไอ จี ของงานก็แบบดราม่ากันหนักมาก คือคนก็แบบอยากจะขอเงินคืน อยากจะอะไรก็ตาม เพราะว่ามันเป็น generation gap ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ คนที่เขาฟัง Rage Against the Machine มันก็คือคนที่แบบอยู่ในช่วงยุค เก้าสิบ สองพัน อะไรเงี้ยครับ เขาก็จะแบบผูกพันกับวงแบบนั้นมากกว่า nineteen seventy-five ซึ่งซึ่งมันเข้าใจได้นะ ประเด็นคือเขาหยุดทัวร์ไปนานมากๆแล้ว แล้วพอกลับมาเล่นเนี่ย คนก็แบบรอคอยอะอย่างอย่างตัวผมเองก็แบบก็ฟังเพลงได้รับอิทธิพลจากวงนี้มามากพอสมควรเลยอะฮะ อีกเรื่องที่น่าสนใจครับคือปกติแล้ว Leeds Reading Festival เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า Hidden Show หรือว่า Secret Set อะไรแบบนั้นนะฮะ อย่างตอนปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผมมาเนี่ยครับ อยู่ดีๆ Facebook ของ Queen of the Stone Age ก็โพสต์รูปจากมุมบนของ Festival อะลง Facebook ตัวเอง แล้วก็ประกาศเลยว่าเขาจะมาเล่นเดี๋ยวนั้นเลย แล้วก็มี um, Wolf Alice ด้วยปีนั้น เพราะฉะนั้นปีนี้ก็แบบน่าจับตาดูเหมือนกันว่าจะมีใครมาเป็น Secret Set เพราะหลายๆคนก็ผิดหวังกับ Line Up คือทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่า nineteen seventy-five ไม่ดีนะ แต่ตัวแทนของ Rage Against มันหายากจริงๆอะครับ คือถ้าให้ผมนึกเร็วๆอะมันก็น่าจะเป็นวงรุ่นใหญ่หน่อยอย่างแบบ Metallica อะไรเงี้ยอะสมมตินะ หรือว่าวงที่เขาเป็นตำนานจากช่วงปี เก้าสิบ หรือว่า สองพัน คนถึงจะไม่ค่อยบ่นอะมันอาจจะไม่สมน้ำสมเนื้อเท่าไหร่ต่อให้ nineteen seventy-five เป็นวงที่ดีมาก เป็นวงที่ดังมากในยุคนี้ แต่คนที่ซื้อตั๋วมาเขาอาจจะเป็นคนจากยุคนั้นไงฮะ เพราะฉะนั้นบางทีเขาก็อาจจะไม่อินอ่ะ ส่วนเรื่องการเดินทางก็ไม่น่าจะลำบาก ผมอ่านในเว็บมาเขามี shuttle bus ไปส่งแถวแถวงาน ซึ่งผมอ่ะก็เลือกที่จะเดินทางแบบไปกลับเอา เพราะว่า ไม่ไม่สะดวกที่จะต้องนอนเต็นท์จริงๆ คือแบบเราเราไม่ได้เป็นคนบู๊ขนาดนั้น เมื่อตอนที่ผมเคยไปอะครับผมก็ใช้วิธีเช่ารถกับเพื่อนเอา แล้วก็จองโรงแรมที่มันแบบ ไม่ได้ไกลมากก็จะจอดรถแล้วก็เดินไปอีก สองสาม โล ปีนี้มีshuttle bus จากในตัวเมือง ซึ่งที่พักผมทุกวันนี้ก็อยู่ในตัวเมืองอยู่แล้ว ก็คิดว่ามันก็คงไม่ลำบากมากหรอกมั้ง ก็เดี๋ยวไว้ผมเก็บบรรยากาศมาให้ดูกัน วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนสวัสดีครับผม โอเคครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก นะฮะ ซึ่งมันตรงกับ leedsfestival วันแรก นี่ผมกำลังจะเตรียมตัวออกไปนะฮะ อากาศวันนี้ ยี่สิบ องศา แดดกำลังดี ถือว่าเป็นวันที่ดีครับ แล้วก็ดูพยากรณ์อากาศมาแล้วฝนไม่ตกด้วย กลางคืนก็น่าจะอากาศช่วงประมาณ สิบห้าสิบหก ก็จะแต่งตัวสบายๆ เสื้อยืด แล้วก็คงเตรียมเสื้อเชิ้ตไปคลุมอีกชั้นหนึ่งกันแดด แล้วก็สำหรับกันหนาวตอนกลางคืน ก็ประมาณนี้ครับ ตอนแรกก็จะออกเร็วหน่อย เพราะว่าวันแรกอะเนาะอยากจะไปรีบๆดูวันนี้มี Pale Wave กับ Willows แต่ว่า เขาเล่นตั้งแต่บ่ายโมงมันเร็วเกินไป แล้วก็จากที่วางแผนว่าจะไปดู Rage Against the Machine ก็ cancel เปลี่ยนเป็น the nineteen seventy-five แทน ซึ่งเขาเล่นเป็นวงปิดอยู่แล้วก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ต้องรีบออกอะไรระหว่างก่อนน่าจะถึงนั้นก็ enjoy vibe เดินเล่นในงานแล้วก็ ดูนู่นดูนี่ วงวันนี้ก็นอกจากที่ว่ามาก็ไม่ได้อยากดูอะไรเป็นพิเศษ เพราะงั้นวันนี้ก็เลยตั้งใจแบบไปแบบสบายๆหน่อย เดินถ่ายนู่นถ่ายนี่ถ่ายรูปเล่นดู อะไรไปเรื่อย โอเคครับ แล้วเดี๋ยวจะออกแล้วเตรียมของ ซึ่งวันนี้ผมจะพกกระเป๋าไป เพราะว่าวันแรกผมน่าจะแบบซื้อเสื้อเลยพวก merchandise อะไรอย่างเงี้ย ในกระเป๋าจะได้มีพื้นที่ ใส่ของจะไม่ต้องแบบถือนู่นถือนี่เยอะแยะ ก็อันแรกเลยฮะ หมวกเหน็บไปเพราะว่าวันนี้ มีแดดแว่นดำ สเปรย์แอลกอฮอล์ลูกอมครีมกันแดด น้ำ นิดนึงฮะ คือตอนแรกก็ไม่ชัวร์นะ แต่ว่าในเว็บเขาบอกว่าแบบเอออยากให้เตรียมขวดน้ำกันไปจะได้แบบไปเติมน้ำที่งานกินฟรีได้นะอะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็ลดโลกร้อนอะไรอย่างนั้นแล้วก็มันก็ประหยัดเงินด้วยเพราะน้ำที่นี่แพง ในคอนเสิร์ตก็น่าจะแพงเข้าไปอีก แล้วก็นี่ กล้องถ่ายรูปนี่อีกอย่างหนึ่งคือเสื้อเชิ้ตเดี๋ยวก็ออกแล้วฮะ ถึงแล้วฮะนี่คือที่ลงรถ แล้วน่าจะต้องเดินเข้างานอีกสักพักเลย อันนี้เป็นหลังจากทางเข้ามานะครับ ที่เขาจะตรวจกระเป๋ากัน ก็ตรวจคร่าวๆครับ แค่ว่ามียาหรือเปล่าแค่นั้นในสารเสพติดอะไรเงี้ย อันนี้เพิ่งมาถึงบริเวณตัวงานนะฮะ เมื่อกี้ตอนแรกที่ว่าจะนั่งรถ shuttle bus มาสรุปว่า เปลี่ยนใจเป็นเรียก Uber แทนเพราะว่า มันเร็วกว่า แต่สรุปคนขับเขาหลง เพราะว่าแบบเหมือน route มันไม่โอเคอ่ะมันทางมันปิดไปเยอะอะไรเงี้ยครับ สุดท้ายเลยล่อไปชั่วโมงครึ่ง แล้วก็เนี่ยเดินมาผ่านนู่นผ่านนี่มาใช้เวลาประมาณอีกเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงในการเดินเข้าถึงงานฮะ แล้วก็นี่ผมมาซื้อของกินเป็น double cheeseburger ตอนแรกว่าจะดูน้องเบียร์บาลูบีก็ ไม่ทันครับ เพราะว่ากะเวลาเนี่ยที่ผมบอกกะเวลารถผิดก็พลาดไปเสียดายมากผมอยากดูมากเลยนะ ชอบมากเลยน้องที่เป็นคนเอเชียเนาะไม่เคยออกเสียงถูกสักที <laughs> นั่นแหละฮะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็เดินเล่นในงานต่อ ตอนนี้เป้าหมายแรกคือรอดู halsey ตอนทุ่มห้าสิบนะฮะ เดี๋ยวเดินเล่นไปก่อน มีความแบบเหมือนมาทะเลนะฮะ <laughs> ผู้ชายจะแบบถอดเสื้อผู้หญิงก็จะแบบใส่บิกินี่ เราคนเมืองร้อนนะ ขอสองชั้นแล้วกันฮะเผื่อกลางคืนหนาว อันนี้เวที halsey ฮะ เป็น main stage main stage จะมีสองฝั่งเป็น East กับ West อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าเป็น East หรือ West แต่ว่า เดี๋ยวต่อไปเป็น nineteen seventy-five คือ เป็นอีกมุมหนึ่ง มาแล้ว halsey นี่กินไปสองแก้วแล้วเริ่มปวดฉี่แล้วเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแล้วก็ย้ายเวทีไปเวที อื่น ยังไม่รู้ยังไงแต่ว่าเดี๋ยว nineteen seventy-five ขึ้นตอนสามทุ่มยี่สิบตอนนี้สองทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ เดี๋ยวก็ คง เดินดูนู่นดูนี่ไปก่อนแล้วก็ไปจองที่ที่เวทีนู้น นี่ไงตรงนี้เป็นจุดเติมน้ำนะครับผม ก็คือใครมีขวดก็เอาน้ำมาเติมเลยได้เลยแบบบริการฟรี ออกมาไกลหน่อยซาวก็ยังดีอยู่ฮะ มื้อที่สองฮะ mac and cheese กับ rib สิบสองปอนด์ หน้าตาอร่อยเลยล่ะ นั่งซอยก่อนฮะ รอเวลา nineteen twenty-five ขึ้นอีกไม่นานแล้ว คนน่าจะเยอะมากวงปิดแล้วก็ระหว่างที่เขาเล่นเหมือนจะแบบไม่มีวงอื่นเล่นพร้อมๆกันอะไรเงี้ยฮะคนก็น่าจะมาตูมอยู่ที่นี่หมด ดื่มน้ำมากไม่ได้เดี๋ยวปวดฉี่อีก <laughs> ตรงนั้น halsey น่าจะจบแล้วฮะจุดพลุแล้ว
See you online, hey, all the time. You better eat got your clothes. I'm not a player, baby. I think that it's getting girl. Can you sing it with me, Leeds? Here we go. Oh, we go, but nobody knows. Gonna see none of our playtime. We're never gonna quit it, no, we're never gonna quit it, no. You just too black for the hands of time. You're gonna see none of our playtime. We're never gonna quit it, no, we're never gonna quit it, no.
Means so fucking much to me that you guys are here right now, and all of us. And I'm sorry, we're not Rage Against the Machine, but who's Rage Against the Machine? Like, <laughs> I can't, I mean, I can't. Come on. I mean, give it up for the greatest rock band of our, of the previous generation. Ladies and gentlemen, please. Rage Against the Machine.
She had a face straight out of a magazine. God only knows why you never leave her. And I give you one more time. I give you one more fight. Say one more line. Will I know it all? Want your body, but I hate to think about you with somebody else. My love's long gone, you intertwine your soul with somebody else. I hate to let me hear. And I always wanted sometimes I always wanted sometime.
Okay, I'm pretty sure you know what to do. On the count of four, you're gonna jump. Fucking everybody. One, two, one, two, fucking jump!
That's right, Leeds! When I know you're around, 'cause another sound, I know it's not. Are you having the best time?
หนึ่งเก้าเจ็ดห้า จบแล้วฮะ เดี๋ยวกลับละ แต่ว่ายังไม่รู้ว่ากลับยังไง เพราะว่าแบบขามาไม่ได้นั่ง shuttle bus มาไม่รู้ตรงนี้มันจากที่งานมันนั่งกลับยังไง <laughs> เดี๋ยวดูอีกทีนึงฮะ แต่ว่าเอ้ยสภาพยังโอเคอยู่ไม่ค่อยเมื่อยมากวันนี้มาช้า แล้วก็ไม่ค่อยมีวงที่แบบต้องออกแรงเยอะแล้วหลายคนก็ไม่ได้แน่นมากขนาดนั้น โอเคอยู่ไหวอยู่ฮะ <laughs> ขึ้นรถ shuttle bus แล้วฮะ โอเคครับ ก็กลับถึงห้องเรียบร้อยแล้วนี่ผมก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว เป็น festival ที่ไม่มีเหงื่อเลย แต่ว่ามันก็แบบฝุ่นนะฮะ แล้วแบบเหนียวตัว ก็วันนี้จริงๆ เราไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ฮะ คือได้ดูวงจริงๆเนี่ยแค่ สอง วงเองคือ halsey กับ เอ่อ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่วนของ halsey เนี่ยผมเฉยๆแฮะ เพราะว่าเขารุ่นใหญ่นะ เราคาดหวังว่าเขาจะแบบ full band กว่านี้อะครับ คือถ้าถ้าที่เห็นเนี่ย ก็คือมีแค่มือคีย์บอร์ด มือกลอง มือกีตาร์ ซึ่งมือกีตาร์เนี่ยเล่นเบสด้วยในบางเพลง อย่างที่ผมบอกอะนะตอนที่ผมไปดู Ash อะที่ผมเคยบอกว่า เออเดี๋ยวนี้นักดนตรี backup เขาต้องเล่นเครื่องดนตรีแบบ สอง ชิ้นแฮะ แล้วก็บวกกับ Data อะไรเงี้ย ซึ่งผมมาคาดหวังว่า halsey น่าจะ full band กว่านี้ผิดหวังนิดนึง แต่รวมๆแล้วโชว์เขาก็ดีมาก เป็นผู้หญิงมีอายุที่ firm มาก แล้วก็แบบ movement บนเวทีอะไรแบบดีมาก เสียงไม่ตก เสียดายอีกนิดนึงคือตอนนั้นน่ะมันยังไม่มืด ไฟอะไรในโชว์ต่างๆ เขาก็เลยไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่อืมมามาเด่นเอาตอนแบบใกล้จบแล้วผมเดินออกมาแล้วค่อยเห็นพลุเห็นไฟก็จะไกลๆอะไรเงี้ยแบบเออถึงตอนนั้นถึงจะสวย หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ผมดูโชว์เขาครั้งสุดท้ายตอนที่เขาไปไทยอ่ะ ตอนนั้นก็ว่าดีแล้วนะ อันนี้ผมว่าดีกว่าเดิม ดีกว่าจริงๆ แล้วแบบลุคเขาที่ออกมาคือเป็นแบบใส่สูทดำเสื้อเชิ้ตขาวทั้งวง แล้วก็พวก visual อะไรข้างหลังก็เป็นขาวดำ โอ้โห เท่มาก แล้วก็ sound ดี ผมจะติดนิดนึงตรงที่ผมไม่ชอบเสียง snare แบบนี้ ซึ่งนั่นไม่ใช่ความผิดเขาเลยครับ มันมันอาจจะเป็น character หรืออะไรก็ตามแหละเออมันก็คงมีคนที่ชอบแต่ผมเผอิญว่าผมเป็นคนไม่ชอบเสียง snare แบบนี้เท่านั้นเอง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย โอ้โห มันดีมาก sound ดี perform ดีแมตตี้นี่เขาเป็นคนที่แบบมี movement ที่เท่มากอะการขยับตัวการเต้นการเดินเขามันถูกต้องไปหมดอะแบบเออ ผู้ชายคนนี้แม่งเท่ว่ะ เสียดายว่าเขาไม่น่าไปพูดถึง Rage Against the Machine แบบนั้นเลยอะคือแบบโอไป mention ว่าแบบเป็นแบบใครจะไปอยากดูวงร็อกจาก generation ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่น่าเลยเป็นผู้ชายข้างๆผมก็โห่ใส่เลยอะคนก็แบบมีทั้งกรี๊ดทั้งโห่คือนึกออกไหมบางทีอะไอการที่เขาแบบร้องเพลงไปสูบบุหรี่ไปอย่างเงี้ยถ้าเป็นบางประเทศอาจจะไม่โอเค แต่ที่นี่มันแบบชิลๆเนาะแต่ผมว่าการพูดจาแบบนี้มัน ไม่ค่อยดีว่ะ แต่นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวลไอการ perform ที่แบบดีมากๆของเขามันก็กลบอะไรตรงนี้ไปได้อะนะ ราคาอาหารในงานก็แพงกว่าข้างนอกนิดนึง ไม่ได้เวอร์จนแบบรับไม่ได้อะตอนกลับเนี่ยก็คือขึ้น shuttle bus กลับมันราคา เจ็ดแปด ปอนด์จำไม่ได้ละ ง่ายกว่าที่คิดเยอะมากฮะคือเดินจากในตัวงานเนี่ยมีป้ายบอกตลอดทางว่าคนจะขึ้นแท็กซี่เลี้ยวทางนี้ คนขึ้น bus ขึ้นทางนี้ง่ายมาก แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรทางออนไลน์เดี๋ยวนี้เป็นออนไลน์หมดแล้วนะฮะก็สามารถไปสแกนจ่ายบัตรเดบิตตรงตรงหน้ารถบัสได้เลยมีคนรับจ่ายเงินให้เสร็จ สะดวกมากแล้วก็ขึ้นรถบัสก็ต่อคิวแป๊บเดียวเอง คิวยาวนะ แต่ว่าต่อไม่ถึง สิบ นาทีก็ได้ขึ้นแล้วฮะคือรถมันมีเรื่อยๆ การจัดการดีมาก ก็รู้แล้วว่า พรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้ต้องขึ้น shuttle bus ดีกว่า ประหยัดเงินไปเยอะมาก ก็คือกลายเป็นว่าตอนที่ผมนั่ง Uber ไปใช่ไหมจากที่ดูว่ามันครึ่งชั่วโมงอ่ะมันกลายเป็นชั่วโมงครึ่งอะฮะเส้นทางไปงานอ่ะมันมีจริง ๆ มันก็ไปได้หลายทางอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเขาปิดเพื่อให้คนอ่ะไปเส้นเดียว เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปกวนคนที่เขาอยู่แถวนั้นน่ะ แต่ว่าแผนที่ใน Uber อะไม่อัปเดต คนขับก็เลยแบบวนไปวนมาไปหมด แต่เขาแบบ โชคดีมากเลยเจอคนขับคนนี้เขาน่ารักมากเขาไม่บ่นเขาไม่อะไรเลย พอผิดเขาก็แบบบ่นตัวเองอะเขาไม่ได้บ่นเราอะบ่นตัวเองแล้วก็แบบหาทางไปใหม่หาทางไปใหม่จนจนล่อไปชั่วโมงครึ่งอะจนแบบเราต้องให้ทิปเขาอะไม่ไม่งั้นแบบ รู้สึกแย่นั่นแหละแล้วก็ไม่ได้ถ่ายตรง merchandise มา แต่ว่าวันนี้ผมซื้อเสื้อมาตัวหนึ่งก่อน เดี๋ยวให้ดู นี่ฮะ Arctic Monkeys ผมเป็น fanboy วงนี้นะ ข้างทางนี้ก็จะมีโลโก้ อัลบั้ม เอ เอ็ม ป่ะนะ ราคา สามสิบ ปอนด์นะฮะ แล้วก็ข้างหลังเป็นตารางทัวร์ คือตารางทัวร์นี่สำคัญสำหรับผมมากเลยนะ ถ้าเสื้อสวยแค่ไหนไม่มีตารางทัวร์ผมก็ไม่เอาอะ นี่ฮะ leedsfestival วันที่ ยี่สิบแปด นี่ไง Reading ก็จะสลับวันกัน เหมือนเดิมครับ พรุ่งนี้ไม่ได้มีวงอะไรที่อยากดูเป็นพิเศษ แต่เมื่อกี้พอฟังแล้วก็เออมีหลายวงที่น่าสนใจน่าไปดู แต่เดี๋ยวดูเวลาว่าจะไปถึงกี่โมง คือจริงๆพรุ่งนี้เตรียมไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะเป็นวันที่แบบเดินเที่ยวเทศกาล วันนี้ผมไปใช่ไหมด้วยความที่ไปช้าเนาะ ก็เลยอยู่วนเฉพาะ สอง เวที สาม เวทีอะไรอยู่แค่นั้นนะครับ จะไม่ได้เดินดูงานโซนที่เขาแบบขายของที่ระลึกตรงที่เป็นแบบเครื่องเล่น โซนขายของโซนบาร์อะไรเงี้ยยังไม่ได้ไปเดินเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงเดินให้ทั่วๆ แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆ ให้มันแบบเออเก็บบรรยากาศให้มันครบๆอะไรเงี้ยฮะ แล้วเรื่องดนตรีเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าแบบ festival มันก็ไม่ได้มีแต่ดนตรีเนาะมันก็มีหลายๆอย่างให้เราแบบ enjoy กับมันอะไรเงี้ยวันนี้ก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บบรรยากาศมาให้ดูใหม่สวัสดีครับผม